สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยครับท่านสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอนุทินครับท่านตอนนี้ก็บอกไว้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ก็น่าจะไปไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมโหวตยังไงก็แพ้ครับท่านเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับท่านผู้ชมให้ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะมีการยุบสภาภายในวันที่สิบสองธันวาคมนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเปิดประชุมมาแล้วเพราะว่าอะไรจ้ะเนี่ยยอมรับนะเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็แพ้เว้ยเฮ้ยต้องยอมรับตรงๆแล้วนะเนี่ยว่าไปต่อไม่ได้เพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะรัฐบาลเนี่ยอภิปรายไปยังไงก็แพ้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเนี่ยว่าจะให้ยุบสภาวันที่สิบสองธันวาคมนี้หรือเปล่าถ้าเกิดยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ก็พร้อมจะยุบนะครับท่านแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าปรากฏการณ์ต่อจากนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีเรื่องของท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาครับท่านหลังจากสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมที่เก่าของเราแต่ก่อนครับท่านคุ้นเคยกันมานานท็อปวราวุฒิลูกบรรหารก็ต้องอยู่สุพรรณบุรีวันนี้ล่ะจ้าไม่อยู่แล้วถามไปไหนวะเนี่ยย้ายซบภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมจากสุพรรณบุรีสู่บุรีรัมย์ครับท่านท็อปวราวุฒิพรรคนี่ลูกบรรหารพรรคอะไรแล้ววะลืมชื่อว่ะย้ายไปทั้งพรรคกันเลยทีเดียวเชียวครับท่านไปทั้งหมดสิบกว่าคนนะเนี่ยไปซบภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็น่าจะปิดฉากพรรคนี้ได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวครับท่าน เหมือนกับเป็นการตอกฝาโลงนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวิโรจน์ลักขณาอดิศรมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมรอบนี้น่าจะพังคาจอท้อแทบมุดดินครับท่านไม่ได้ผุดเกิดกันเลยทีเดียวหรือไม่นะเนี่ยไปออกรายการโทรทัศน์นะครับท่านผู้ชมโวยลั่นนะเนี่ยเฮ้ยคิดกันดูดีๆหน่อยสิวะคิดคิดเรื่องอะไรวิโรจน์เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเพิ่งเป็นรัฐบาลได้สองเดือนคุณเจอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วหรือและเพื่อไทยเนี่ยอุ๊งอิ๊งใครอีกวะเนี่ยเอ้ยจตุรนต์ฉายแสงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับซัดเพื่อไทยเพื่อไทยจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วจะหาข้อมูลดีไปกว่าผมดีไปกว่ารังสิมันต์โรมได้อย่างไรเรื่องสแกมเมอร์เรื่องนี้เราเป็นหัวหอกเพื่อไทยจะมาเป็นหัวหอกได้อย่างไรอะไรประมาณนี้คิดดูง่ายๆถามยังไงวะง่ายๆของมึงเนี่ยเนี่ยเขาเพิ่งเป็นรัฐบาลได้แค่สองเดือนนะครับท่านผู้ชมจะทำแบบนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้แม่เอ้ยตอนนี้ก็ต้องออกหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับไฟมันร้อนครับท่านแต่เราก็ไม่ค่อยรู้นะเนี่ยโดนไฟแช็กลนตูดนะครับท่านผู้ชมสักประมาณห้าวินาทีถึงรู้ครับท่านดึงกลับมาแล้วยังไม่รู้เป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ดิ้นพ่านออกอาการนะครับท่านผู้ชมหลังจากรอบก่อนโพเดือดนะเนี่ยโวยเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยมาแซะเรื่องของมีเราเทาแถมให้ไอ้ไม่ใช่นโยบายอะไรของมันแล้ววะแคมเปญมีเรา มีเราไม่มีลุงเออไม่ใช่มีเรามีเทาแถม มีเราไม่มีเทาอะไรประมาณนี้เดือดสนั่นนะเนี่ยโผเดือดท้าเพื่อไทยแน่จริงประกาศมาสิท้าประกาศอะไรอีกแล้วว่ามึงเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะตั้งแต่ไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบแล้วก็กราบอนุทินไปเป็นนายกยกมือไม้เฮ้ยท่วมหัวนะครับท่านผู้ชมท้าเพื่อไทยประกาศสิแน่จริงประกาศว่ามีเรามีเทาอะไรประมาณนี้ผมก็นั่งนึกโอ้ยเฮียนี่แม่งเอ้ยตะกะมันย่ำแย่มากนะครับท่านผู้ชมเป็นฝ่ายค้ำไม่เกินจริงครับท่านโผโวยนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อไทยอืม จะมาเก่งไปกว่าพวกเขาได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเพื่อไทยเนี่ยมันหาข้อมูลเร็วจังวะอะไรประมาณนี้เนี่ย สองเดือนคิดดูง่ายๆเป็นรัฐบาลแค่สองเดือนสมควรเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่โดยผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมถามเข้าใจใครวะเข้าใจที่วิโรจน์มันต้องออกมาดิ้นหน่อยครับท่านช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติอนุทินทำการยุบสภาไปณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมเปิดมาเดือนหน้าวันที่สิบสองอะไรประมาณนี้ยุบไปเลยแล้วเราจะเอาอะไรไปคุยกับคนอื่นนะเนี่ยเห็นไหมมึงโดนหลอกไปทำ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ หรือไม่นะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยแก้รัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมติอนุทินอยู่ครบล่ะจ๊ะเราจะได้ไปหาเสียงได้นะเนี่ยเฮ้ยชาวบ้านทั้งหลายแหละเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยเรามาสบตานะเนี่ยช่วยประชากรชาวไทยแบบสบตาอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปอืมเนี่ยเพราะไอ้พรรคแดงไอ้พรรคน้ำเงินเนี่ยแม่มันใช้ไม่ได้ฉะนั้นต้องเลือกเราอย่างเต็มที่เลือกเราอย่างเต็มที่แล้วได้อะไรจ๊ะได้อนุทินเป็นนายกหรือเปล่าอนุทินเคยบอกบนเวทีเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยคนของสสพรรคส้มชื่อเต้นั่นเนี่ยเต้บางบ่อเต้บางบานอะไรก็สุดแท้แต่ ไอ้ข้างล่างก็ตะโกนไม่เอาเว้ยเฮ้ยไม่เลือกเนี่ยจะเลือกเต้เออเลือกเต้พรรคส้มเลือกไปเลยยังไงเขาก็มาเลือกหนูต่อนะครับท่านผู้ชม อืมก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่าน เอ้าเดี๋ยวมาที่วิโรจน์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาที่อนุทินแป๊บหนึ่งอนุทินก็ยังคงยืนงงไว้ให้โฆษกภูมิใจไทยก็กลัวตกงานกันเป็นแถบแล้วนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์มันเป็นแกบวิ่งอะไรของมันวะเนี่ยกูยังไม่ได้ทำหน้าที่เลยภูมิใจไทยมันก็อยู่นิ่งๆของมันอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยออกหน้าขนาดนี้วิโรจน์ทำคะแนนหวังให้อนุทินเห็นหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันเพื่อไทยเนี่ยคิดดูดีๆซิว่าเฮ้ยเป็นรัฐบาลแค่สองเดือนอืมจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อย่างไรแหมประสานกันแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งเท้งทั้งใครวะไหมทั้งวิโรจน์โอ้ยตอนนี้สามประสานเฮ้ยแล้วที่จะอภิปรายธรรมนัสล่ะ ธรรมนัสก็อยู่เออว่ะธรรมนัสก็มาอยู่พร้อมกับเนี่ยอนุทินไม่กี่เดือนนะครับท่านผู้ชมแม่แต่เราจะเล่นธรรมนัสเนี่ยอนุทินเราจะไม่เล่นอนุทินบอกผมยืนยันสามสิบเอ็ดมกราจะยุบสภาแต่ถ้าฝ่ายค้านรอไม่ไหวจะยุบสภาวันที่สิบสองธันวาคมนี้ผมก็พร้อมยุบนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะที่จริงปลายทางมันก็ควรจะเป็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าอ้างอิงจากที่เจี๊ยบอมรัตน์ออกมาบอกครับท่านในรายการถกไม่เถียงที่ไปออกกับทอมเครือโสพลอะไรประมาณนี้เนี่ยเราเลือกอนุทินมาแค่มีหน้าที่ยุบสภาไม่มีหน้าที่บริหารอนุทินเป็นได้แค่เครื่องมือนะครับท่านผู้ชมอย่างกับแม่งเอ้ยกล่องเครื่องมือกันเลยทีเดียวเชียวอือหือวันนี้ก็ แม่ เอออันนี้เขาก็บอกเนี่ย เป็นไม่กี่เดือนเนี่ยจะให้ยุบสภาได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฝ่ายค้ำย้ำแบบนี้ไม่เกินจริงกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ไม่น้อยหน้ามาที่หลานอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากโผล่มาทำคอนเทนต์แก้รัฐธรรมนูญแก้ไปแก้มาเดี๋ยวก็ฉีกให้หรือเปล่ายังไม่มีในนี้เอ้าได้โอกาสดีแล้วเว้ยให้หลานอภิสิทธิ์ไอติมพริษฐ์นะเนี่ยต้องออกมาดักคออนุทินเนี่ยยุบสภาสิบสองธันวาเฮ้ยอ่านประโยคแรกเป็นยังไงวะยุบสภาสิบสองธันวาไม่เอ้ยเห็นด้วยนะเนี่ยดีมากคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกใหม่ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเนี่ยหลานอภิสิทธิ์โผล่ดักคอเนี่ยพรรคส้มโผล่ดักคออนุทินยุบสภาสิบสองธันวาคมเหมือนผู้รับเหมาทิ้งงานไว้ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นผลดีไม่เป็นผลดีมีประโยคในนี้ไม่เป็นผลดีต่อพรรคส้มเราใช่ไหมไม่ใช่ไม่เป็นผลดีต่อตัวนายกต่อตัวอนุทินเองอนุทินคิดในใจโอ้ยเมียกูขายกาแฟไม่เคยเป็นห่วงกูขนาดนี้เลย แต่ว่าหลานอภิสิทธิ์เขาห่วงอนุทินขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมทำงานสอดประสานได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวกับไหมสิริกัญญารอบก่อนออกมาแล้วครับท่านแตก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 ถามออกมาทำอะไรจ้ะเนี่ยออกมาชื่นชมอืมอนุทินเจรจาเวทีโลกได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวที่ไปเจอโดนัลด์ทรัมป์รอบก่อนเอ้าไอติมพลิตพรรคประชาชนชี้หากอนุทินยุบสภาสิบสองกันเอ่อธันวาคมนี้ไม่เป็นผลดีต่อตัวเองแน่นอนตัวอนุทินเองแน่เนี่ยอืมเหตุประกาศเป็นแคนดิเดตนายกไปแล้วซัดเหมือนผู้รับเหมาทิ้งงานอนุทินคิดในใจแอบด่ากูว่าวะซัดเนี่ยถ้าเกิดยุบสภาสิบสองธันวาเหมือนผู้รับเหมาทิ้งงานไม่เป็นผลดีต่อตัวอนุทินเองนะจ๊ะอืมผู้รับเหมาทิ้งงานปิดกิจการหนีการตรวจสอบเชื่อเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญระบุชัดไม่อยากให้ยุบสภาหนีซักฟอกไว้ตายแล้วปัดตอบว่าผิด เอ็ม โอ เอ หรือไม่เอ้าทำไมไม่ตอบวะตอบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแหมนักข่าวเนี่ยบางคำถามกูตอบไม่ได้ก็น่าจะรู้อยู่ไม่น่าจะถามเนี่ยถามคำถามให้มันตรงคำตอบหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยเออมันยังไงว่าถามไม่ตรงคำตอบก็แหมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไหมสิริกัญญาต้องเร่งเครื่องหน่อยแล้วเว้ยเฮ้ยวิโรจน์ก็ออกมาเนี่ยรายการมติชนคิดให้ดีสิเว้ยเฮ้ยยุบสภาวันนั้นวันนี้มันไม่เป็นผลดี เออจะเอาอะไรมาข้อมูลมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยเนี่ยจะหาข้อมูลมาจากไหนอิงจตุรนต์เหรอเนี่ยถอยไปเนี่ยมีอะไรจะมาสู้เขากับรังสิมันต์โรมนะครับท่านปกติจะให้คนอื่นชมว่าเก่งนะเนี่ยเออเออไอ้คำว่าเก่งนี่ต้องให้คนอื่นชมอันนี้เขาก็บอกว่าเขาสุดยอดนะครับท่านสุดยอดบนยอดสุดกันเลยทีเดียวอืมยุบตอนนี้อนุทินได้อะไรไหมวะอืมไม่ได้ไม่เสียนะครับท่านผู้ชมเผลอๆได้มากกว่าเสียครับท่านแต่ถ้าเกิดรอไปจนครบอายุเหรอจ๊ะเนี่ยสาเหตุแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จเพราะอนุทินอะไรประมาณนี้ก็น่าจะออกมาทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมยับคาที่โดนบี้พังคาจอกันเลย
รัฐบาลที่เพิ่งทำงานได้แค่ระยะเวลาเท่านี้
อืม
สมควรถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม
นี
แต่เขาบอกมันมีเรื่อง
่
คุณคิดว่ารัฐบาลที่เพิ่งทำงานได้แค่ระยะเวลาเท่านี้
อื
สมควรถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม
แต่เขาบอกมันมีเรื่องสแกมเมอร์นะ
อยู่ไม่นานอยู่เพียงแค่นี้ไม่กี่เดือนประมาณนี้ทำแบบนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำนะครับท่านมันดูทุเรศตัวเองเหมือนกันแต่วิโรจน์เขาทำแบบนี้สมควรที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมปกติจะไม่เอาของแหม่เทปแบบนี้มาเปิดนะครับท่านผู้ชมแต่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเต้าข่าวอีกก็ส่งผลให้เนวินชิดชอบสอจะงงนะเนี่ยเฮ้ยมันมาไม้ไหนเนี่ยมันจะยืมมือกูไปทำอะไรอีกนะเนี่ยมันจะถีบหัวกูไปทำตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็งงกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับท่านด้านตอนนี้กูไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยวราวุธนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตบางส่วนบอกเนี่ยมือเตรียมตอกฝาโลงได้หรือไม่หลังจากไปแน่ๆแล้ววราวุธครับท่านทิ้งชาติไทยพัฒนาส่งสสสิบคนเออ พร้อมกับสสสิบคนโล่ซบภูมิใจไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมคาดจะเปิดตัววันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้วันที่เท่าไหร่จ๊ะเนี่ยวันที่ยี่สิบสามนะครับท่านผู้ชมยี่สิบสามพฤศจิกาเออเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ด เออยี่สิบสอง สิบเอ็ดถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็ไปยกพรรค อ่าอันนี้อันใหม่ไปยกพรรคชาติไทยพัฒนาส่อเซ้งพรรคแล้วยอมรับศิลปะอาชาแล้วก็สะสมทรัพย์ซบภูมิใจไทยเปิดตัวยี่สิบสามพฤศพฤศจิกายนนี้มาอีกแล้วแบบนี้ครับท่าน แม่แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับท่านผู้ชมศักดิ์ศรีมันต่างกันครับท่านต่างกันยังไงวะอือหือเดินอยู่ในกระท่อมนะครับท่านผู้ชมแต่เราเป็นเบอร์หนึ่งครับท่านกับที่ออกไปตรงนี้นะเนี่ยเป็นเบอร์สองเบอร์สามไม่ค่อยไหวนะครับท่านผู้ชม ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทีนี้ก็หมดคู่ต่อสู้ไปอีกหนึ่งเนี่ยทวงคำสัญญาที่เคยสัญญาไว้ตั้งแต่รุ่นบรรหารอะไรประมาณนี้ก็จบนะครับท่านผู้ชมจบไปก่อนก็ไปญาติดีกันเรียบร้อยแล้วครับท่าน อืมอันนี้ก็มาดักคอนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับจตุพรครับท่านเดอะตู่ของผมนะครับท่านผู้ชมพี่ตู่จตุพรเขาก็จะต้องทำการออกมาเดินม็อบเดินม็อบอะไรอีกแล้วจ้าเหมือนกับเดินม็อบนะเนี่ย ฝ่ายค้านไว้เฮ้ยทำไมกลัวอเมริกาประมาณนี้ประมาณนั้นแล้วก็บอกอนุทินเนี่ยเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับประมาณว่าถูกแล้วปลุกม็อบเนี่ยเดินไล่อันวาแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เป็นอย่างไรต่อวันนี้มาอีกแล้วจตุพรบอกใบ้อนุทิน จะจัดการเขมรหรือจะให้ประชาชนจะจัดการคุณนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เตรียมที่จะออกมาเดินนะครับท่านผู้ชมเดินได้อะไรไหมวะผมไม่รู้เหมือนกันว่ะก็เตรียมจะออกมาเดินนะครับท่านผู้ชมจัดม็อบต่อไปเรื่อยๆครับท่าน ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็รับเนี่ย ก่อม็อบม็อบไล่ทำไล่อันวามันต้องมีภาษามือเปล่าวะไม่ไม่ใช่ภาษามือสิเว้ยเอ้ยล่ามนะครับท่านผู้ชม This is the book that is the chair This is the ruler นะเนี่ยของกูเดตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนเตรียมอะไรจ้ะเนี่ยเผื่อเดินเดินแล้วเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมอาจจะหิวเพราะไปเดินม็อบแดดมันไม่มีช่วงนี้อากาศมันหนาวฉะนั้นปลาเกล็ดขาวอบกรอบช่วยท่านได้ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมของดีของเด่นครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมากมายหลายหลากแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ add ไลน์ Nut View Shop หรือจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านขาดไปไม่ได้นะเนี่ยนอนไม่เต็มอิ่มหลับไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมเจอผลิตภัณฑ์ดิบไปทีหลับเต็มตื่นนะครับท่านผู้ชม เสริมอาหารครับท่านมีส่วนผสมของ ซี บี ดี นะเนี่ยชนิดน้ำอันนี้ก็เป็นแบบหยดเมื่อกี้แบบแคปซูลนะครับท่านผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้ครับท่านจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน อืมม็อบก็จะเดินออก เออว่ายุคนี้มันแปลกเล็กน้อยเว้ยแปลกไงวะเนี่ย ม็อบก็จะเดินออกมาเหมือนกับว่าหนุนอนุทิน ฝ่ายค้านก็บอกเนี่ยมันใช่เวลาไหมหนึ่งเดือนสองเดือนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วปลายทางมันก็เหมือนเดิมหรือเปล่าวะบางทีเราก็จะลืมเหตุการณ์ระหว่างทางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยฟิตครับท่านมาไม่ค่อยบ่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอนึกถึงปลายทางเนี่ยเป็นเครื่องมือในการยุบสภาเลือกอนุทินไปยุบสภาพอจะอภิปรายเหรอจ้าอนุทินขู่เนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวกูจะยุบสภาไม่ได้สิเว้ยเฮ้ยเนี่ยยุบสภาแบบนี้ได้อย่างไรเหมือนผู้รับเหมาทิ้งงานก่อสร้างมันจะหมดจุดขายนะครับท่านผู้ชมจะเอาอะไรไปคุยวะเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดอนุทินอยู่จนครบตามที่บอก เอ็ม โอ เอ สี่เดือนห้าเดือนเราก็จะได้ไปคุยได้เห็นไหมเนี่ยยังไงมันก็จะไม่แก้เลือกเรามาเยอะๆเราจะได้แก้รัฐธรรมนูญอืม แล้วตอนนี้ล่ะนี่เห็นไหมมึงเลือกตัวอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ทำหอกดาบอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะจบลงประมาณนี้ครับท่าน อันนี้ผมไม่ได้มีอะไรกับธรรมนัสนะเนี่ย เฮ้ยต้องเล่นธรรมนัสเนี่ยเราจะเตรียมอภิปรายธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วยังไงต่อวะเออว่ะธรรมนัสก็อยู่สองเดือนนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนมองแบบนี้ครับท่านอยู่สองเดือนเหมือนอนุทินแต่เราไม่เล่นอนุทินเราจะเล่นธรรมนัสโอ้ยตายแล้วแปลกๆนะครับท่านผู้ชมแปลกๆแล้วจะมีอะไรเด่นไหมวะไม่มีนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นก็เป็นไปได้สูงเว้ยเฮ้ยอนุทินไปเปิดงานของประชาชาติธุรกิจนะครับท่านผู้ชม บอก เนี่ยหน้าสุดท้ายแล้วเขาเขียนเรื่องยุบสภามาเนี่ยผมก็ต้องแถลงเรื่องยุบสภานี่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นเออสู้ไปเราก็แพ้เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าเราเป็นเสียงข้างน้อยอืมมันควรจะไม่ได้เป็นแต่แรกแล้วเปล่าวะรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็แพ้ ทันทีที่นายกประกาศว่าจะยุบสภาเพราะอ้างว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือเพิ่งเข้ามาบริหารงานได้ไม่นานยังไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ส่งสัญญาณแต่ถ้าเกิดรอไม่ไหวไม่มีปัญหาจะให้ผมยุบสภาสิบสองธันวาคมนี้วงเล็บวันเปิดสภาผมก็พร้อมยุบหรือจะสักพักหนึ่งยุบผมก็ทำได้ยอมรับตรงๆว่าไปต่อไม่ได้เพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะอภิปราย ไปก็แพ้ครับท่าน โอ้ยภาพไม่ชัดสะท้อนว่ะ อภิปรายไปก็แพ้อืมมันก็บอกตรงๆดีเพราะถ้าเกิดสมมติเราจะไปดิวกับพรรคนั้นพรรคนี้ว่าเฮ้ยโหวตยกมือกูมาหน่อยเนี่ยตอนตั้งกูมันก็โหวตยกมือมาได้มันก็จะมีข้อต่อรองพิเศษเงื่อนงำอีกนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นไม่รอไม่ทนแค่นี้กูก็หนักพอแรงแล้ว โดนแซะแซะไงวะเนี่ยเป็นรัฐบาลเพราะไอ้นั้นน่ะหล่นใส่หัวส้มหล่นใส่หัวอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีการปรึกษากันนะครับท่านผู้ชมเอ้าแล้วมันจะแก้รัฐธรรมนูญได้จริงหรือไม่ถ้าเกิดทัศนะชูวิทย์รัฐธรรมนูญไม่มีทางเสร็จหรอกมีปัจจัยหลายๆอย่างเดี๋ยวก็เนี่ยเพื่อไทยก็ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจถึงเวลาผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนพรรคส้มเขาก็ไม่โหวตเนี่ยเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาจะงดออกเสียงแค่พรรคประชาชนนั่งเฉยๆก็เท่ากับยกเนี่ย ให้หนูอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมยกให้เขาอยู่ดีครับท่าน ก็หนักหนาสาหัสไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวคำพูดอนุทินไร้วุฒิภาวะอ๋อนี่ก็โฆษกเพื่อไทยแล้วก็ทันทีที่ยื่นตอนนี้ก็เริ่มเถียงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมทันทีที่ยื่นนะเนี่ย ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะยุบสภาไม่ได้แล้วคนหนึ่งก็บอกเนี่ยยุบไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยตามรัฐธรรมนูญแบบนี้อีกคนหนึ่งล่ะจ๊ะบวรศักดิ์รองนายกนะครับท่านผู้ชมที่มันโวว่าเนี่ยกูเขียนมาเองรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะแก้ได้ไงกูไม่แก้ไม่ใช่ไม่มียุบได้กับยุบไม่ได้มันก็เหมือนกับยุบสภานะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนเราก็เชื่อว่า มันมันยุบได้กับยุบไม่ได้แล้วกันเว้ยเอิม จนสุดท้ายเราก็อืม มันก็อยู่ที่ว่า อืม เออ อยู่เอ้ยทำไมพูดยากจังวะ อ่าก็รอดูดีกว่านะครับท่านผู้ชม ยุบได้ยุบไม่ได้ก็โต้กันไปโต้กันมาอยู่ตรงนี้ครับท่านเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าส่งประกวดหลังจากที่แหมออกมาเนี่ยเฮ้ยอุ๊งอิ๊งเหรอจตุรนต์ฉายแสงหรือจะสู้วิโรจน์กับรังสิมันต์โรมได้เขาเพิ่งเป็นรัฐบาลสองเดือนจะอภิปรายอะไรกันแล้วเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างมาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยส่งประกวดถามอนุทินห่วงอะไรถึงกลัวการตรวจสอบย้ำเพื่อไทยมุ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญตลอดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเผยร่างญัตติซักฟอก เออเรียบร้อยแล้ว ย้ำ ไม่เหมือนบางพรรค walk out อ๋อแต่ก่อนภูมิใจไทยเขาเดิน walk out นะครับท่านผู้ชม ตอนจะแก้ไม่แก้ตอนนั้นแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะกูจะรอให้ครบได้ไงวะเนี่ยครบเดี๋ยวก็โดนไอ้นี้สิเว้ยเฮ้ย สาเหตุเป็นแบบนั้นสาเหตุเป็นแบบนี้ที่จริงมันก็จะลงเอยยุบสภาแบบนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะเนี่ยแต่ยื่นเข้ามาใหม่ เออมีข้ออ้างนิดนึง สาเหตุที่เรายุบเพราะเขายื่นจะแบบนั้นแบบนี้การเมืองไทยตอนนี้ไปต่อไม่ได้แล้วผมแค่อยู่แค่รักษาเสถียรภาพอืม เออก็ปลายทางก็ต้องยุบอยู่แล้วป่ะว่าสิบสองธันวากับสามสิบเอ็ดมกรามันได้แค่หนึ่งเดือนกับสิบแปดวัน ก็ยุบยุบไปเนี่ยหมอชลน่านมองอนุทินขู่ฝ่ายค้านจะยุบสภาหนีซักฟอกชี้มีโอกาสยืดเวลาถ้าแก้สูตรเลือกกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญได้แต่ว่าภราดรปริศนานันทกุลอดีตรองประธานสภาอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมคงนั่งงงเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยเออว่ะโฆษกพรรคกูยังไม่ค่อยได้ทำหน้าที่เลยเว้ยเฮ้ยพรรคส้มอย่างวิโรจน์ก็ออกมาชี้ว่าจะอภิปรายได้อย่างไรเอ้าเป็นอย่างไรบ้างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเกิดสมมติ ไปตรงนั้นไปตรงนี้จะยุเออจะแก้ได้ไหม พรรคภูมิใจไทยมาแล้วภราดรเนี่ยรับยุบสภาสิบสองธันวาแก้รัฐธรรมนูญแท้งแน่อืมลั่นไม่ได้ผิด เอ็ม โอ เอ โบยการเมืองให้ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ แต่การเมืองให้ทำแบบนี้ปัดหยิบรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกัน หลายภาคส่วนก็ สนใจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติเป็น อืม ชาวบ้านหลายภาคส่วนก็บอกมองไม่ค่อยจำเป็นกับชีวิตกูเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็จับตามองว่าจะเปิดตัวยิ่งใหญ่ปิดไปแบบเงียบๆหรือเปล่านะเนี่ยแต่ว่าโอ้เขาสอดประสานกันเป็นอย่างดีเว้ยเฮ้ยวันโหวตอนุทินเราไม่ได้เลือกอนุทินมาเพื่อบริหารนะเนี่ยเท้งยืนนะครับท่านผู้ชมเท้งนักสบตาประชากรครับท่านช่วยประชากรชาวไทยตอนน้ำท่วมแบบสบตานะเนี่ยตอนนี้เริ่มจะไปแจกของแล้วนะครับท่านผู้ชมกูไม่ไหวเว้ยเฮ้ยต้องปรับเปลี่ยนบ้าง แบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เลือกอนุทินมาเพื่อบริหารนะเนี่ยแล้ววันนี้ล่ะจ๊ะ เริ่มจะขนาบกันแล้วว่ะ เนี่ยคนในพรรคเขาก็แม่มันแยกตัวกันเล่นไปเฮ้ยป้าเจี๊ยบก็จะออกมาแบบหนึ่งพริษเดือดดักคออนุทินพรรคประชาชนเนี่ยพริษพรรคส้มดักคออนุทินยุบสภาสิบสองธันวาคมเหมือนผู้รับเหมาทิ้งงานไม่เป็นผลดีต่อตัวนายกทำอนุทินคิดในใจโอ้ยห่วงกูมากเลยนะเนี่ยกูยังไม่ค่อยห่วงตัวเองขนาดนี้เลยกูก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเนี่ยข้อดีข้อเสียอืมผลดีผลร้ายนะครับท่านผู้ชมก็แหม่ไม่รู้อภิสิทธิ์โทรมาหรือเปล่าเฮ้ยหลานเป็นอย่างไรบ้างไม่รู้เหมือนกันว่ะช่วงนี้คอนเทนต์แก้รัฐธรรมนูญของหลานไม่ค่อยปังเลยเฮ้ยเอาเรื่องนี้สิวะเนี่ยอนุทินแบบนั้นแบบนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้แต่เดือตูรู้รู้ครับท่านปลุกม็อบเดินต้านไล่อันวาไล่ทำมันยังไงของมันวะ อืมภายในอีกไม่ไม่กี่วันนี้แล้วก็เป็นม็อบที่เหมือนกับว่าออกมาซัดฝ่ายค้าน ลุมข่มเหงอย่างนั้นอย่างนี้ฝ่ายค้านเป็นแบบนี้ได้อย่างไรไม่ค่อยเห็นด้วยกับอนุทินวันนี้ก็เริ่มออกมาแล้วอนุทินไม่ไล่เขมรประชาชนจะไล่ ประชาชนแค่นี้เปล่าวะ แล้วจะมองม็อบปังไหมโอ้ยแม่กระแสมันอาจจะแรงนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของการระงับสวยระงับภาษีอะไรประมาณนี้แต่ว่าม็อบนี้ไม่มีปังถามทำไมไม่ปังวะไม่ได้มันก็ไม่หือ เออเออนี่เจออันนี้อีกอันหนึ่งแล้วเฮ้ยวิโรจน์เป็นอย่างไรบ้างฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอนุทินคิดในใจเฮ้ย เป็นห่วงกูแบบนี้นะเนี่ยมันจะยืมมือกูไปฟาดใครหรือเปล่าวะ เป็นรัฐบาลแค่สองเดือนแล้วเนี่ยจะอภิปรายธรรมนัสได้อย่างไรถ้าเกิดมองมุมกลับนะครับท่านแต่อันนี้ไม่ได้โผล่ฟาดเนี่ยเนี่ยโวยเพื่อไทยหลังจาก วิโรจน์โผล่เดือดฟาดเพื่อไทย เจอทุนเทายึดประเทศหลังจุลพันธ์เหน็บพรรคส้มตั้งรัฐบาลเทาท้าเพื่อไทยแน่จริงกล้าประกาศไหมประกาศอะไรวะมีเรามีเทาอะไรประมาณนี้เฮ้ยเออว่ะหรือว่าอนุทินโทรไปหาว่าเฮ้ยวิโรจน์เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยมึงอย่าเพิ่งไล่หนูไปอยู่กับแมงสาบสิเว้ยเฮ้ยตอนนี้มึงป่าราบให้กูเป็นนายกซะแล้วบอกเนี่ยวิโรจน์มึงแน่จริงไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อไทยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกูเชื่อว่ามึงสกัดไม่ได้เฮ้ยไม่จริงเว้ยเฮ้ยอนุทินกูสกัดได้ไม่เชื่อ กูท้ามึงเลยเนี่ยยังไงมึงก็สกัดเพื่อไทยไม่ได้เดี๋ยวกูทำให้ดูหรือไม่นะครับท่านผู้ชมดูทรงแล้วท่าทางน่าจะบ้ายอไอ้เพื่อไทยมันจะมีข้อมูลมากกว่าผมมากกว่ารังสิมันต์โรมได้อย่างไรต้องให้คนอื่นชมเปล่าวะ อืมดูแล้วก็แปลกๆเนี่ยเพื่อไทยมีเวลาหาที่ไหนผมเนี่ยมีเป็นผังเลยเอาเป็นผังแล้วทำไมมึงเงียบๆวะเออคงหลุดมานะครับท่านผู้ชมเปิดตัวยิ่งใหญ่จากไปอย่างเงียบๆเรียกว่าพังคาที่เจ๊งคาจอก็อาจว่าได้นะครับท่านผู้ชมมันก็เวียนว่ายวกวนอยู่ตรงนี้ครับท่านแต่อนุทินทำท่าจะยื่นยุบไม่ยุบพรรคส้มก็ระทึกนะครับท่านผู้ชมดิ้นแรงติ้นกาเป็นพลวันกันเลยทีเดียวส่วนเพื่อไทยอุ้งอิงก็นั่งงงอยู่กูไปเกี่ยวอะไรกับพวกมึงวะเนี่ยหาข้อมูลเก่งกว่านะครับท่านผู้ชมจตุรนต์ฉายแสงนั่งฟังก็คงแบบโอ้ยอะไรของมันวะแม่เอ๋ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีชื่อเป็นแคนดิเดตหรือไม่สำหรับจตุรนต์ฉายแสงแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตนะครับท่านผู้ชม เดือนนี้หยุดไปเยอะเลยเว้ยตั้งแต่ทำมาก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม